ทุกๆ1 ชั่วโมง มีคนไทยเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันประมาณ 6 คน หรือเท่ากับ 1 ปี เสียชีวิตมากกว่า 50,000 คน
คุณพ่อเขาเกิดอาการชักแล้วก็หัวใจหยุดเต้นกลางโรงภาพยนตร์เลยละค่ะ
โดยที่ไม่อาจคาดเดา ภาวะหัวใจหยุดเต้นสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ทุกที่ทุกเวลา ลองจินตนาการดูค่ะว่า ถ้าเกิดจู่ๆมีคนหัวใจหยุดเต้น แล้วล้มลงไปต่อหน้าต่อตา เราจะทำอย่างไรเพื่อช่วยชีวิตคนคนนั้นให้ได้ภายใน 4 นาที
สมองมีเวลาแค่ 4 นาที ถ้าขาดออกซิเจนกับเลือดนะครับที่มาจากหัวใจ ถ้าเกิน 4 นาทีนะครับ ถ้าไม่ปั๊มสมองตาย
อย่าเพิ่งรีบตกใจกันค่ะ เพราะในสถานการณ์ฉุกเฉิน สติสำคัญที่สุด ถ้าตั้งสติได้แล้ว ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ
ประเมินคนไข้โดยการปลุกเรียกคุณคุณคุณ เมื่อไม่ตื่นปุ๊บตะโกนขอความช่วยเหลือครับ ช่วยด้วยครับ โทรเบอร์ 1669 แล้วก็เอา AED ก็คือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจมาด้วย หลังจากนั้นปุ๊บก็เอาหูแตะจมูกคนไข้ แล้วมองหน้าอกนับ1ถึง10 ประเมินห้ามเกิน 10 วิ หน้าอกไม่ขยับหน้าท้องไม่กระเพื่อม แสดงว่าคนไข้ไม่หายใจถูกไหมครับ เราต้องรีบปั๊มหัวใจให้เร็วที่สุด ครึ่งกึ่งกลางเส้นลำตัวแบบนี้หัวใจอยู่ตรงนี้พอดีครับ ครับผม แล้วก็เอาส้นมือไม่ถนัดวาง มือถนัดประคองแขนตึงแล้วกดขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ครับ ใช้ 2 มือปั๊มลึก 5-6 เซนติเมตรปั๊ม 30 เป่า 2 5 รอบถึงหยุดประเมินได้ แต่ถ้าเราไม่รู้จักกันเลย เราไปเจอปุ๊บ เราจะปั๊มอย่างเดียวก็ไม่ผิดปั๊ม 100-120 ครั้งต่อนาที ปั๊ม 2 นาทีเปลี่ยนคนครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 9 และ 10 เห็นไหมครับ เวลาที่เราปั๊มนะเลือดจะไปเลี้ยงสมองเห็นไหมนะครับเลือดมี 5 ลิตรนะครับ 5 10 7 8 19 20 21 22 23 4
ในระหว่างที่เราทำ CPR ถ้าคนไข้ฟื้น ให้จับคนไข้นอนตะแคง โดยที่ลำตัวด้านซ้ายแนบไปกับพื้นนะคะ เพราะจะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แต่ถ้าคนไข้ยังไม่ฟื้น เราต้องปั๊มหัวใจต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าทีมกู้ภัยและเครื่อง AED จะมาถึงค่ะ
ถ้าคนไข้หัวใจหยุดเต้นล้มลงไปนะครับ เราไม่ช่วยอะไรเลย โอกาสรอด 2% แต่ถ้ามี AED กับ CPR 47-50% ครับผม โอกาสรอดครับ ครึ่งต่อครึ่งครับผม
เพราะฉะนั้นเครื่อง AED จึงเป็นสิ่งสำคัญมากในการช่วยชีวิตผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้น เพราะสามารถส่งกระแสไฟฟ้าไปกระตุ้นหัวใจให้กลับมาทำงานอีกครั้ง หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเครื่อง AED แต่วิธีใช้งานเจ้าเครื่องนี้ไม่ยากเลยค่ะ
4 step เปิดเครื่องก็คือจะมีปุ่มเปิดเป็นสีเขียว แล้วก็แผ่นแปะก็จะมีลูกศรบอกว่าอันไหนแปะขวาบนอันไหนแปะซ้ายล่างก็แปะเข้าไป พอแปะปุ๊บนะฮะเครื่องจะเป็นตัวอ่านว่าหัวใจเราเป็นแบบไหน
กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
เป็นแบบหัวใจพลิ้ว ถ้าตอนพลิ้วนี่คือหมายถึงว่าคนไข้เฮือก นะฮะคือตายใหม่ๆก็จะพลิ้วนะครับแบบนี้เครื่องจะสั่งให้ช็อกเราก็ไม่จับคนไข้เครื่องจะบอกว่าห้ามแตะต้องคนไข้
ถอยห่างจากผู้ป่วย แนะนำให้ทำการช็อคเครื่องกำลังทำการชาร์จ กดปุ่มช็อคที่กระพริบเพื่อกระตุ้นหัวใจ
กดช็อคพอช็อกเสร็จปุ๊บ เครื่องจะบอกว่าให้ปั๊มต่อเราก็ทำต่อเครื่องเป็นตัววิเคราะห์ให้ว่าสมควรที่จะหยุดปั๊มสมควรที่จะปั๊มต่อหรือคนไข้ฟื้นแล้วเครื่องจะบอกทุกอย่างครับผม
เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย ลองทวนกันอีกครั้ง ถ้าเราเจอคนที่หัวใจหยุดเต้น ให้ปลุกเรียก โทร 1669 ขอความช่วยเหลือ ปั๊มหัวใจ 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที ปั๊ม 2 นาที เปลี่ยนคนปั๊ม ทำ CPR จนกว่าทีมกู้ภัยจะมาถึง หรือทำตามที่เครื่อง AED บอก แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราควรรีบช่วยผู้ป่วยภายใน 4 นาที หรือใช้เวลาสั้นๆ เท่ากับที่คุณเปิดดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ